วันนี้เรามาดัด โช้ค แผงคอของรถรุ่น wave125คาบูนะครับเนี่ยรถรุ่นเก่าเลยครับผม ก็ เดี๋ยวเรายังไม่ต้องเช็คอะไรมากเดี๋ยวเราดัดให้เข้าตากรรมการก่อน รู้สึกว่ามันยัง ดูด้วยสายตา เปล่าๆโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ยังดูรู้อยู่ครับว่ามันเอียงไปทางไหน เดี๋ยวเรามาดัดหยาบกันก่อน เวลาที่เราดัดหยาบ เราต้องเช็ค แนวแกนโช้คแผงคอไปด้วยพร้อมกันเลยนะครับ เนี่ยครับเช็คแบบนี้ครับ เดี๋ยวมันจะเกินเดี๋ยวมันจะขาดเดี๋ยวมันยังไง แล้วก็ ลองเช็คดูซิว่าเป็นยังไง เช็คดูอีกทีซิว่าเป็นยังไง เหมือนกับว่ามันจะเกินถ้าเกินก็กลับหน้าดัดครับไม่มีอะไร ถ้า ในกรณีที่งานมันเป็นเยอะๆครับ รถมันชนมาแรงๆเป็นเยอะๆผมแนะนำให้ดัดเกินนิดนึงแล้วดัดกลับครับงานจะสวยกว่า ดัดไปเช็คไปวัดไปนะครับ ถึงเกินก็เกินไม่มากขาดก็ขาดไม่เยอะ ผม จะดัดใน3ส่วนนะครับสำหรับโช้คแผงคอ คือแนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบแล้วก็ฉากครับ แนวแกนโช้คแผงคอคือว่า ไม่ให้ด้านหลังของบังโคลนหน้า ไปติดเครื่องยนต์หรือติดตัวถังมากเกินไป ระนาบคือให้ล้อหน้ากับบังโคลนหน้าได้กลางกันเป๊ะเลย ส่วนฉากไม่ให้รถกินซ้ายกินขวานะครับ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากนะครับ3ตัวที่ผมดัด ฉากนั้นมีฉากของโช้คครับ เนี่ยครับที่กำลังวัดอยู่แล้วก็มีฉากของ แกนแผงคอด้วยครับฉากมี2ตัวนะครับ เรารู้แล้วอะไรได้อะไรไม่ได้อะไรไปไหนมาไหนรู้แล้ว เราก็ทำตามที่เครื่องมือบอกเลยครับ นี่เราดัดทางนิดนึงครับ เช็คฉากและฉากไม่ได้ ฉากของโช้ค ยังไม่ได้ครับ ข้างหนึ่ง มันหุบมากไปเราจับทางหน่อย เราดัดไปแล้วก็วัดไปนะครับ ดูที่สักครู่เนี่ยที่เราดัดมันมากไปหรือน้อยไป คลิกวัดอีกข้างด้วย การวัดเนี่ยเป็นการเช็คด้วยเป็นการประเมินสถานการณ์ต่อไปด้วยว่าเราจะทำยังไง อันเนี้ย ระดับสักครู่อะ ที่มันหุบระดับแล้วมันถ่างมากไป ส่วนอีกข้างก็ถ่างด้วย มันถ่างสองข้างเลย ทีเนี้ยเราก็จะต้องดัดให้มันหุบ การดัดให้มันหุบก็ต้องใช้ ผมใช้เครื่องมือพิเศษที่ผมสร้างขึ้นมานะ จริงๆสมัยก่อนผมก็ไม่มีนะเครื่องมือพวกเนี้ย มันก็ทำงานได้ครับแต่ว่ามันช้าเสียเวลา ถ้างานเยอะๆบางวัน3ตัว4ตัว อย่างเงี้ยหรือลูกค้านั่งรอเอาอยู่เนี่ยครับมันเสียเวลามากครับ บางทีลูกค้าเขาก็รีบ รีบเอา เจ้าของรถเขาก็รออยู่จะเอากลับไปประกอบเลยครับกลับหน้าแล้ว ให้มันดัดเข้าทั้งสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ดัดไปวัดไปเช็คไปครับ ให้เครื่องมือมันบอกเรานะครับว่าเราจะต้องดัดไปทางไหน ดัดขึ้นบนหรือดัดลงล่าง เวลาเช็คฉากเราเช็คฉากเสร็จแล้วต้องใช้เวอร์เนีย recheck อีกหนึ่งรอบนะครับ กันพลาด เช็คฉากกัน เช็คฉากทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่แน่ใจเช็คอีกหนึ่งรอบ ยังไม่ได้ครับ ยังถ่างมากอยู่ งานมันก็มี3อย่างครับไม่มีอะไรครับมีขาดมีเกินแล้วก็มีพอดีแค่นี้ครับ บางครั้งงานนิดเดียวแต่ดัดหลายรอบนะเดี๋ยวเอาเวอร์เนีย recheck ก่อนครับว่ามันไปไหนแล้วไปถึงไหนแล้ว ถ้ามันยัง ไม่ได้ฉาก มันยังหุบมากไป มันดัดเกินไปเราก็จับถ่างครับ จับถ่างคืนมาเหมือนเก่า งานมันก็ต้องมีแบบนี้ครับ เอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงหลายรอบหน่อยครับ เหมือน แกนแผงคอมันก็กลับหน้าได้เลยเนาะ แต่ตัวโช้ค ดัดถ่างมันใช้เครื่องมือตัวหนึ่งดัดหุบใช้เครื่องมือตัวหนึ่งครับ มันเลยทำให้เราต้องเปลี่ยนเครื่องมือ มันไม่เหมือนแท่นดัดแกนแผงคอเนาะ ที่ว่ามันดัดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแค่เรากลับหน้าตัวแผงคอ เราดัดไปเช็คไปวัดไปครับ เราจะดัดไปทางไหน ให้เครื่องมือนะครับเป็นตัวบอกเรา ว่าดัดขึ้นบนดัดลงล่าง ถ้า ฉากของโช้คได้แล้วเดี๋ยวเรามา ดัดฉากของแกนแผงคอกันครับ เอาแท่น ดัดแกนแผงคอขึ้นมาครับ เดี๋ยวเรามาดัดแกนแผงคอกัน ต้องจำให้ได้ด้วยนะครับว่า มันเอียงไปทางซ้ายหรือเอียงไปทางขวา ถ้าไม่แน่ใจหรือจำไม่ได้ก็วัดใหม่นะครับใช้เวลาแป๊บเดียว ถ้าเกิดว่า จำไม่ได้แล้วจำผิดเนี่ย เราขึ้นไปดัดมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ ต้องดัดคืนอีก ทำให้เราทำงาน หลายรอบนะครับ มันก็ยกขึ้นยกลงอาจจะหลายรอบหน่อยครับสำหรับ แกนแผงคอ แต่มันก็ไม่เยอะครับพวกนี้นิดเดียว แต่บางทีก็ขาดก็เกินก็เกินก็ขาดหลายรอบอยู่ ถ้า แกนแผงคอได้แล้วเดี๋ยวเรามารีเช็คครั้งสุดท้ายและท้ายสุดกันอีกหนึ่งรอบครับ เช็คทุกส่วนเลยที่เราได้ทำมาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การดัดโช้ค-แผงคอ wave125คาบู ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ